Okay, let's go.
ขี่ผ่านตำรวจไม่เคยนินทา
ว้ายคนดีเกิน Vlog week ค่ะ
พบกับ Walk with Smile อุ้ยแก่ปะ
วันนี้เราจะไปดูหนังกันนะคะ เราจะไปดูเรื่องธี่หยด
ไม่แล้วคือกลัวผีกันทั้งคู่ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เอา
แต่กลัวหนังผี
จะขีดไหมคะมาดูกัน พร้อมแล้วค่ะ
มาดู react หลังดูจบกันปิดกล้องปิดกล้อง
มึงดูสภาพ ขอโทษสังคมค่ะที่กรีดลั่นโรงหนัง
มันสูงมากเลยนะ
อืม
ต้องมาดูต้องมาดูเต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้สิบเอ็ด เพราะสนุกเกิน กดดาวน์โหลดไงวะ
นี่ไงเอาได้
โอเค อีกไปละ
ลงลงให้น่าจะไป
คนละอันเลยจ้า แต่
ใช่โอเคเราจะไปกินข้าวกันวับอีกแล้ววับ
วับหนึ่งสองสามปัก
เอ๊ไหนบอกว่าจะไปกินร้าน <laughs> ทำไมมันจบที่ฟู้ดคอร์ทโอเค
หาอะไรทำค่ะ
ยังไงแลกเหรียญคุณพี่
ก็ได้
เฮ้ได้เหรียญมาแล้ววันนี้เรากำลังจะมาแข่งรถจะจะเล่นให้ดูว่าชนะมันทำไงทำยังไงบอกด้วย
ที่หนึ่งครับผม
ที่สี่ก็ได้
ที่หนึ่งครับผม
แต่ที่บ้านทำอู่นะแต่กูแพ้ขี่รถไม่เป็น
ที่หนึ่งครับผม
ขณะนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วทุกอย่างก็มาจบอยู่ที่เดิม
ใช่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่าปาจีนไม่มีอะไรให้ทำนะคะ
นั่งคุยกันดีกว่า
นะ
มาคุยอะไร
นินทาไม่ได้นะคะ เป็นวิดีโอ
ไม่เคยนินทา
ว้าย คนดีเกิน
ไม่เอาเอาเจอกันครั้งแรกก่อน
ก็หัวโขกอ่ะเขาเขาเก็ตเขาว่าโรงยิมไหมพอมันเป็นโรงยิมอ่ะ มันก็จะมีเบาะมันก็จะมีระเบียงปกใครมียาดม
หวังดีไงก็เลยอยากจะไปเก็บลูกวอลเล่ให้ก็เลยไปเก็บให้แล้วตอนแรกนึกว่าพ้นแล้วแต่สรุปก็คือไม่ใช่ก็คือหัวโนค่ะมันเป็นหัวโนครั้งแรกในชีวิตด้วยแล้วเจอมัน
หัวโนในชีวิตครั้งแรก หายาดมเลย
ใช่เพราะว่าใต้สูตรยาดมมันจะมีแบบไอ้น้ำเย็นๆอ่ะแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ก็ไม่
ไม่ให้เย็นอ่ะมสี่ผ่านไปมาสองอาทิตย์
ไม่ครั้งแรกครั้งแรกแบบครั้งแรกจริงๆคือนี่ทักนี่ หน้าห้องคอม ว่ามาจากไหนเก่งแน่เลยก็เลยอยากตีสนิทด้วยแต่ลืมหน้า
ถ้าจำได้ไม่แม่นก็แบบหัวโขกนั่นแหละ
อืมใช่อันนั้นคือได้คุยกันแบบจริงๆจังๆตอนนั้นคือเด็กเรียน ใช่ก็เลยมาได้เสียคนตอนที่อยู่
แต่ถ้าถามว่าสนิทกันแบบสนิทกันเลยก็คือหลังจากที่กูลาออก
หรอรู้สึกสนิทกันตั้งแต่แรก
ไม่แต่ตั้งแต่ก็สนิทกันแต่ตั้งแต่แรกนะแต่ว่าแบบแบบรู้สึกว่าเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นอะตอนที่กูลาออกเพราะว่ามันคิดถึง
หรอ
เออ
รู้สึกว่า สนิทตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่เคยแบบไม่เคยใช้คำว่าเพื่อนสนิทกับใคร <laughs> ก็เลยแบบเออสนิทก็ได้อะไรอย่างนี้
เออสนิทก็ได้เป็นคำที่แบบเออสนิทก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่เป็นไรเพราะด้วยความที่รู้สึกว่าคุยกับคนอื่นยากคุยกับใครไม่ค่อยถูกคอ แล้วพอมาเจอเนี่ย ก็เออ ก็คุยกันรู้เรื่องดีเหมือนกันอะก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าใจอะไรเราได้ได้ง่ายคนอื่นก็จะถามเซ้าซี้แบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างมึงก็คือแบบ อ๋อโอเคมึงเข้าใจกูเข้าใจทุกอย่างจบไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรเพราะแบบเข้าใจในส่วนของมุมเขาอะ
สนิทใจที่อยากจะคุยด้วยคุยต่อด้วยเพราะว่า เป็นแบบเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนั่งรถขี่จักรยานครู คือ ด้วยความที่มันเป็นคำว่าจักรยานครูมันก็ไม่ควรที่จะแบบไปแตะต้องหรืออะไร เอาเอาขึ้นมาขี่แล้วนี่ซ้อนท้ายแล้วขี่ตัดหน้าครูภาษาไทยเออแล้วก็เคยขี่จักรยานครูคอมคนนึงแล้วทีนี้ แล้วโดนล็อก
คันสีฟ้า ขี่ทั่วโรงเรียนสุดท้ายโดนล็อก
แล้วเป็นการล็อกแบบว่า ล็อกล็อกไว้ให้ดูอะ
เออ
หน้าโรงอาหารอะจากนั้นก็ไม่มีใครได้ขี่เลย
แล้วก็เปิดประสบการณ์นะคะ ขี่รถเพื่อนค่ะ เชื่อไหมเป็นครั้งแรกที่กูขี่เวฟเพราะปกติขี่แต่ฟีโน่
แล้วเบรกก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ที่
ใช่ใช้ขาเบรก
แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือขี่ผ่านตำรวจ
ขับไม่แข็งเพราะว่ามันเป็นเวฟปกติขับแต่ฟีโน่
นี่ก็ขับไม่เป็น
เออขับคนขับไม่คนขับรถไม่เป็นซ้อนคนขับไม่แข็ง ขี่เออ
ตอนนั้นนี่ลืมสมุด จำได้ว่าสมุดคณิต
อ๋อแล้วก็เลยขึ้นไปเอาที่ห้องฟิสิกส์ให้ใช่ไหม
ใช่อันนั้นคือขึ้นไปห้องชั้นไหน
ชั้นสี่ไง
ชั้นสี่ไม่ใช่ชีวะเหรอจำไม่ได้แต่น่าจะชั้นห้า
เอ้ยชั้นสี่ไม่ใช่เหรอ
ชั้นสี่ชีวะนี่ถ้ามันผิดก็ช่างมันเนาะ
เออ
ก็นั่นแหละแล้วลืมสมุดไว้แล้วก็แบบเครียดมากเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้ส่งถ้าถ้าทำใหม่เนี้ยมันก็จะต้องเขียนตั้งแต่แรกจนจบงั้นก็ปลงแล้วลืมมันแล้วอ่ะมันไม่รู้มันยังอยู่ไหน แล้วนี่ก็เลยทักแชทมาส่งรูปสมุดมาถ้าหาเจอเดี๋ยวเราแปะให้ดู แล้วทำไมถึงตัดสินใจขึ้นไป
ไม่มีอะไรทำมึงน่าจะทิ้งไว้สักแห่ง มึงบอกว่าไม่ได้ทิ้งไว้ห้องนึงก็ทิ้งไว้ห้องนึงนี่ก็ นี่ก็เลยไปหาห้องฟิสิกส์ให้เพราะจำได้ว่ามึงน่าจะวางทิ้งไว้หรือว่าอะไรแหละตอนนั้นอ่ะคนมันยังอยู่เยอะไงมันก็ไม่กลัวหรอกแต่ถ้าแบบ ให้ขึ้นไปตอนห้าโมงหกโมงอ่ะไม่ขึ้นไปแล้วนะ กลัว
เราก็นึกว่า เออ อยากไปหาให้มันเอาไม่มีอะไรทำ
เออไม่มีอะไรทำ
คนอื่นอาจจะอยากได้คะแนนสูง คะแนนเก็บ อยากได้คะแนนเก็บแบบสูงๆ จะได้แบบไม่ต้องแก้ ก็ขี้ลืมทั้งคู่ แล้วแบบ ก็จำไม่ได้ว่า เหมือนมีรอบนึงที่เนี่ยกันว่าแบบใครได้หกใครได้สี่นะอะไรเงี้ยต้องแก้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่อยากสับสนแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยตัดสินใจกันว่า งั้นก็ปล่อยแม่งเลยศูนย์ให้มันคู่กันจะได้ไม่ต้องจำอะไรแล้ว
อันนี้แย่มากอันนี้แย่จริง รู้สึกตอนนั้นทำไม่ได้จริงตอนนั้นคือแบบอะไรวะ
คือ
แต่ว่าแต่เอาตรงๆนะรู้สึกว่าตอนนั้นอะเรานอนกันเยอะเกินไปแต่พอมาทวนจริงๆอะมันก็ทำได้
มันทำได้แต่ว่าไม่ทำไง
เออ
เอาใหม่เมื่อกี้เมมเต็ม
ขึ้นขึ้นช่วงเออเมื่อกี้เมมเต็มขึ้นช่วงใหม่ว่าไลฟ์โค้ชนะคะ
พี่อ้อยพี่ฉอด
บอกคนอื่นที่ชอบยุ่งกับชีวิตเรื่องราวคนอื่นก็บอกว่าเพลาๆลงบ้างโฟกัสที่ตัวเอง แค่นั้นแหละ
แบบว่า แค่โฟกัสชีวิตของเรามันก็เหนื่อยแล้ว
ใช่อย่าไปโฟกัสชีวิตคนอื่นเลยมันไม่ไหว
มันทั้งมัน ดอทคอม
เออถ้ามัน ดอทคอม ไปนิดนึง ก็ขอโทษด้วยนะคะ
ขอซึ้ง เน้นว่าซึ้ง
ไม่รู้อ่ะเพราะปกติว่ากูกับมึงก็ก็บอกกันตลอดนะ มันแบบ
เพราะว่านี่เวลาถ้าแบบรู้สึกอะไรก็บอกไปเลย
ใช่
แบบ โอ้คิดถึงก็พูดคิดถึงแต่นี่จะนิ่งกว่า
<laughs>
แบบ
ก็เป็นคน
นานๆที
เออเป็นนายคิดถึงก็นี่ ก็ถ้าก็ไม่รู้จะบอกอะไรก็แค่นานๆเจอกันทีอ่ะก็แบบก็โอเคดีใจที่ได้เป็นเพื่อน ไม่อยากให้มันโดนกระทำร้ายแรงเหมือนที่โดนโดนมาตลอดอ่ะ เออเป็นคนรู้สึกว่าแบบ อาจอาจจะเป็นคนที่ที่บ้านไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่ากลัวว่าจะไปเจอสังคมภายนอกแบบไม่โอเคเรากิน
ทำไมทำไมเข้าช่วงนี้อีกแล้ว
เออ เรากินข้าวคนเดียวได้เราทำอะไรคนเดียวได้เราเกิดมาเรายังเกิดมาคนเดียว เรามีสายสะดือแค่อันเดียว เราก็ทำคนเดียวได้
เฮ้ยอันนี้ขึ้นไฮไลท์เลยนะ เรามีใส่สะดือแค่นี้
เรามีสาย เรามีสายสะดือแค่อันเดียว เราก็ทำอะไรคนเดียวได้ ใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้แย่ ก็ลองดู
แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากมีอยากมีเพื่อนอีก
เออแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็บอกว่า ภูมิใจ
ภูมิใจเหมือนกัน
ภูมิใจกับเป้มากเพราะว่า ภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกันโอ๊ยอ่ะขอซึ้งนิดนึงแบบ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มารู้จักกันถ้าไม่ได้รู้จักกันไม่ได้หัวโนวันนั้น ก็อาจจะแบบไม่ได้มีวันที่แบบมานั่งคุยกันขนาดนี้ เป้ทำให้รู้สึกว่าแบบ ให้รู้จักหลายๆอย่าง
เวลาเรานั่งย้อนกลับไปดู story เก่าๆอะว่าแบบกูลงแบบนั้นทำไม กูชอบรูปสองสุด
ใช่ไหมมันไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ไหนอะไรเลย พากันนอนตีห้า แล้วดูตาแต่ละคนดิ โบกันหมดแล้วอะ
โอเคก็
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าเมมจะเต็ม
ถูก เอางี้ดีกว่า ขอลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ เร็วๆนี้
หวังว่าจะได้พบกัน
เฮ้ย พบกันอยู่แล้ว
อ๋อ ดูแปลกๆเมื่อกี้ ปิดคลิปเลยไหม บ๊ายบาย
จ่ายตังค์แม่ต้องได้เห็นความเคลื่อนไหวด้วย
เออ แล้วก็ตัดก่อนเดียว งั้นก่อนที่แม่จะ
ออกมากับแม่ไหมล่ะมาเซเว่นก็ได้